บัดนี้ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมา น้อมถึงพระอาจารย์ ซึ่งก็ทำซึ่ง ก็ทำการ กิริยาจนจะตาย แต่ว่า ไม่ตาย เว้นไม่ได้ รอดมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เมื่อรอดมากระทั่งกระทั่งถึงบัดนี้แล้ว ท่านทั้งหลายก็มีความดีใจ ว่าอาจารย์เรารอดจากความตายไปแล้ว เห็นจะไม่ถึงความตายแล้วตอนนี้ ก็น้อมใจ พากำลังจตุปัจจัย ไทยธรรม มาสักการะบูชา ถวาย เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านั้น ต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนกุศลที่ตนที่ตนอุทิศให้นั้น ให้แก่ครูบาอาจารย์ ให้ทรงอายุยืนสิ้นกาลนาน ให้ได้รับความสุข ที่สุดไพศาล ให้ได้ปราศจากความทุกข์ อาจารย์ก็ได้ยอมรับถ้อยคำของท่านทั้งหลาย มีชีวิตเป็นมาสิ้นกาลนาน และ ทุกอันหนึ่งอันใดเกิดขึ้น อาจารย์ก็ สงบระงับทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นไป ก็ได้รอดมาเป็นลำดับ นับว่าเป็นบุญของท่านทั้งหลายอุทิศให้ บุญของท่านทั้งหลายอุทิศให้นี้ เป็นบุญพิเศษไพศาล ยากที่จะนับจะประมาณ ที่น้อมใจให้กับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ยินดี ท่านทั้งหลายมีใจยินดีพร้อมกัน ให้บุญกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ชื่นบาน เพราะนำสายใจจริงของท่านทั้งหลายตลอดกัน ได้อุทิศส่วนกุศลนั้นถึงครูบาอาจารย์ น้อมถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เป็นมาโดยลำดับลำดับ นับว่า ห่างจากความตายไกลจากความตายมา ก็ ดีอกดีใจ ว่าชีวิตนั้นรอดตายมาแล้ว พ้นตายมาแล้ว หลุดจากความตายมาแล้ว ก็ดีใจ ว่าชีวิตนั้น รอดจากความตายพ้นจากความตายหลุดจากความตาย มาอยู่กับมนุษย์ อย่างพิเศษไพศาล ได้รับความสุขเบิกบานจากความบำรุงของท่านทายกทายิกาทั้งหลาย ทายกทายิกาทั้งหลายก็อิ่มอกอิ่มใจ ว่าใจของเราได้อุทิศถึงมารดา ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ได้ชื่นใจแจ่มใส เป็นมาโดยลำดับนับว่ากุศลของเรายิ่งใหญ่ในครั้งนี้ อุทิศอุทิศถึงเท่านั้น เป็นมา อย่างพิเศษไพศาล มาเบิกบานใจ ก็ได้สมเจตนา ส่วนครูบาอาจารย์ ก็เบิกบาน รับพรของท่านทั้งหลาย อย่างชื่นช่ำแจ่มใส ตื่นอกตื่นใจ เพราะได้รับพรของท่าน ได้รับความสุขอย่างชนิดนี้ ไม่ได้เคยได้รับ เพราะท่านอุทิศให้ตอนนี้ และไม่เคยได้รับอนุโมทนาจากใคร แต่ได้รับปรากฏมาอย่างนี้ พอได้รับอนุโมทนานี้ได้รับอนุโมทนาจากทายกทายิกาทั้งหลาย ได้อุทิศส่วนกุศลให้ และส่งให้ความเบิกบานใจ พ้นจากความตายสมเจตนา ชีวิตของพระอาจารย์ ก็รุ่งโรจน์โชตนาการมาจนกระทั่งบัดนี้ บัดนี้ เมื่อมาถึงแค่นี้ เมื่อได้รับความชื่นชื่นช่ำแจ่มใส เบิกบานเช่นนี้แล้ว ได้รับความเบิกบานใจ ก็ดีอกดีใจ พอดีอกดีใจแล้ว อานิสงส์ผลก็เกิดกับครูบาอาจารย์ต่อไปอีก ฝ่าย พระเจ้าแผ่นดิน ฝ่ายเถรานุเถระเอามานั่งนิ่งอยู่ แม้นั่งนิ่งอยู่เฉยๆแม้นิ่งนิ่งนานอนนิ่งอยู่เฉยๆใจก็ยังนึกถึง อุตส่าห์เลื่อนสัญญาบัตรให้ เป็นต่อขึ้นไปอีก นี่ต่อไป จะได้รับอนุโมทนา เพราะเหตุว่าบุญกุศลของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ ชื่นใจแจ่มใสส่งส่งให้ส่งส่งให้เบิกบานสำราญใจ ยิ่งใหญ่ไพศาลขึ้นไป นับบุญของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ เมื่อบุญของท่านทั้งหลายได้อุทิศให้ได้รับผลดังนี้แล้ว ก็ต่อไปในภายหน้า ครูบาอาจารย์ก็มีใจยินดีปรีดา คิดถึงถ้อยคำของท่านทั้งหลาย ได้อุทิศ ถึง ครูบาอาจารย์ที่ใกล้จะตายไม่ตาย เด็ดเดเดเดนี่เป็นขึ้นสมเจตนา ก็ได้รับพรของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายก็ได้ช่วยกันส่งเสริมให้เบิกบานสำราญใจ ก็ได้ได้รับความเบิกบานสำราญใจสมเจตนาของท่าน สมด้วย ประพันธ์ ของนักปราชญ์ ว่า ชีวิตชีชีวิต เป็นอยู่ ย่อมได้รับความสุข ชีวิตเป็นอยู่ ย่อมได้รับความสุข สุขมีอยู่ ก็มีทุกข์เจือกันเป็นคู่ เป็นคู่กัน สุขกับทุกข์สองอันนี้ ไม่พลาดจากกัน เมื่อเคลื่อนจากสุขแล้วทุกข์ก็เป็นหน้าที่ เมื่อเคลื่อนจากทุกข์แล้วสุขก็เป็นหน้าที่ เมื่อเข้าถึงที่ สุขเต็มที่แล้ว เราก็ได้รับตามหน้าที่ไป ถึงคราวตายก็ตาย ถึงคราวเป็นก็เป็นอีกต่อไป ต้องเป็นอย่างนี้อยู่เป็นธรรมดา อย่าเลินเล่ออย่าเผลอตัว อย่าประมาท ถ้าว่าประมาทเลินเล่อเผลอตัวแล้ว ความตายจะมาถึงเมื่อไรก็ไม่รู้ ต้องไม่ประมาทจึงจะใช้ได้ ความไม่ประมาทนั้น เป็นตัวสำคัญ เป็นตัวไม่เผลอ เป็นตัวไม่ตาย เพราะการประมาทนั้นเป็นตัวเป็นตัวสำคัญเป็นตัวเผลอเป็นตัวตาย นี่เพราะเป็นอยู่ดังนี้ ครูบาอาจารย์ ก็ไม่ประมาทอุตส่าห์ก็วิ่งก็ว่า สะสางความเป็นอยู่นี่เป็นความเป็นอยู่นี่เรื่อย เพราะว่าไม่ประมาทในความในความพลั้งเผลอต่อความตาย รู้ว่าความตายนั้นมีอยู่ทุกอยู่ทุกขณะทุกอัตรา จริงอย่างนั้นด้วยไม่ต้องสงสัย ลงชื่อเจ้าของก็ได้ ว่าเกิดมาแล้ว ต้องตายแน่ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนี่นี่นี่ความจริง ลงหนังสือได้เขียนได้ ไม่ต้องมาสงสัย ถ้าว่าลงหนังสือไม่ได้เขียนไม่ได้ เมื่อมีตัวมาเช่นนี้แล้ว ก็นับว่า ความเป็นอยู่ของ มนุษย์ฝ่ายมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ ตั้งเป็นตั้งตายไว้ มาตั้งตายไว้ถึงตายเขาก็ต้องเอาตาย มาตั้งเป็นไว้ถึงเป็นเขาก็เอาเป็น ว่าเมื่อเมื่อเมื่อไม่ตายเมื่อไม่ตายอย่างหนึ่งอย่างใดแล้ว มันก็เป็นอยู่ เหมือนอย่างกับฝ่ายนักปราชญ์ตั้งไว้ ไม่ตายตลอดไอ้ที่จะไม่ตายได้ ต้องอาศัยฆ่าไอ้ตายซะให้หมด เหลือแต่เป็นอย่างเดียว ไอ้เป็นอย่างเดียว ไม่ตายตายไปแล้วเป็นอย่างเดียวก็มีแต่ รอดงามเรื่อย ไม่มีตายกันเกิดแล้วไม่มีตายกันมีแต่เป็นฝ่ายเดียวทีเดียว เพราะฉะนั้นไอ้เป็นฝ่ายเดียวนี่แหละพวกเราต้องการนัก อยากได้นักอยากประสบนัก อยากพบนัก อยากจะเข้าถึงนัก เมื่อเข้าถึงความไม่ตายแล้ว เราจะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หันน้อยมา เราจะต้องการ อย่างหนึ่งอย่างใดก็สมเจตนาหมด ต้องปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทนั่นแหละเป็นตัวสำคัญนะ เป็นตัวสำเร็จนะ สประมาทเป็นตัวตายไม่ประมาทเป็นตัวไม่ตาย เอา ความที่มุ่งหมายให้โอวาทมาเพียงเท่านี้พอสมควรแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้เป็นตำรับตำรา พึงไว้กับใจของตน อย่าเผลอ เวลาจะนอนอยู่เวลาจะนอนอยู่นึกเสมอ เวลาตื่นขึ้นก็นึกเสมอ ว่าความตาย กับความไม่ตายนี่เป็นคู่กัน ไม่เคลื่อนกันได้ที่จะเคลื่อนกันได้ก็เพราะอาศัยความตายมันตายไปแล้ว ความเป็นเหนือแต่ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่มีฝ่ายเดียวเพราะมีเป็นอยู่ฝ่ายเดียว นี่เป็นตัวสำคัญนะ มีอยู่ในโลกแท้ๆแต่ว่าเอามาใช้กันไม่ได้ เอามาใช้กันเราก็เกิดเรื่องทีเดียว เกิดเรื่อง ถ้าเขาเอามาใช้เราก็เกิดเรื่อง นี่เวลานี้เกิดเรื่องแล้ว เรื่องความตายเกิดเรื่องแล้ว เรื่องเราจะไม่เอาตาย มันก็จะตาย เราก็จะให้เป็นอยู่ นี่แหละถ้าเกิดเรื่องอะไร เกิดเรื่องกันอยู่ เห็นตัวกันหวุดหวิดใช่ เห็นตัวหวุดหวิด มันก็จับหวุดหวิดหวุดหวิดไป ไอ้ฝ่าย หนีก็หนีหวุดหวิดหวุดไป ไอ้ฝ่ายสู้ก็สู้หวุดหวิดหวุดไป ไอ้นี่แหละเป็นตายละ เอาแน่ละ ทุกท่านต้องต้องกระทบอย่างนี้หมดทุกคนนะ ต้องสนใจไม่ต้องเพลินไม่ต้องปั่นป่วนไปไหนละ ต้องสนใจทีเดียว เอาคนนั้นนะ
บัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญ สมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปากน้ำได้อุตส่าห์พยายามมาโดยความ บากบั่นกรากรำทรมานร่างกายมา ก็เพราะอยากจะได้ของขวัญ รู้ว่าของขวัญนี้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นมหัศจรรย์ เมื่อเราได้ของขวัญแล้ว ให้ตั้งใจแน่แน่ว หยิบของขวัญนั่นด้วยมือของตนก็ห่อของขวัญออก หยิบด้วยมือของตนแล้วมาดูให้จำของขวัญนั่นแม่นยำแน่นอน ไม่สั่นตัวไม่หลงไหล จำได้แน่แน่นอนแม่นยำดีแล้ว ให้น้อมเข้าไปในกลางตัวหญิงน้อมเข้าไปในทางช่องจมูกซ้าย ชายน้อมเข้าไปในทางช่องจมูกขวา เอามาตั้งในกลางตัวกลางตัวเนี่ยสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้าย สะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งได้หนึ่งขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได้หนึ่งทะลุตึ้งกลางกลางจบกันนั่นเรียกว่ากลางกัก อาราธนาพระไปตั้งกลางกักนั้นเราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้น กลางกักนั่นแหละถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นการมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ตั้งอยู่กลางดวงธรรมนั้นดวงธรรมนั้นพอใสสะอาดอยู่ชีวิตของเรารุ่งโรจน์โชตนาการ แต่ดวงธรรมนั้นเป็นจุดเศร้าหมองอยู่ชีวิตของเราไม่ผ่องใสเป็นจุดเศร้าหมองเหมือนกัน ภายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่ง หญิงสอดใจลงในทางช่องจมูกซ้ายชายสอดใจลงไปทางช่องจมูกขวา เอาไปตั้งลงในกลางองค์พระของขวัญนั่น พอถึงกลางองค์พระของขวัญก็ถูกพระพุทธเจ้ามาสงไขยไม่ถ้วน แล้วก็ให้ระลึก ถึงพระพุทธเจ้าโดยบาลีว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจไว้ให้อยู่ที่นี่ สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังช่วยประคองใจให้หยุด สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจให้หยุดเพราะถูกส่วนเข้าไปนั่น หยุดก็ใจหยุด เมื่อใจหยุดแล้วเราเอาใจของเราเข้ากลางของหยุดกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลาง แต่ขวานั่นหลังนั่งบนนอกในไปกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าพระโทส่วนเข้า เห็นพระแจ่ม ลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็นนั่งเห็นนอนเห็นเดินเห็นยืนเห็นนึกเป็นอะไรเห็นแจ่มเวลานั้น เมื่อเห็นแจ่มดังนั้นแล้วใจหยุดนิ่งอยู่กับพระที่เห็นแจ่มนั่นแหละ เป็นมหาคตกุศล ก็มาประจองกุศลจะทำบุญกุศลอยู่เพียงในอยู่ใน สู้ไม่ได้สั่งวัดวาอาวาสอย่างนี้ใดสู้ใจหยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญนั่น จิตใจเดียวมันทำไม่ได้ เสียเงินพระพิกฏไล่ก็สู้ไม่ได้ เมื่อเราเอาใจของเรา เกิดอยู่พระของขวัญที่เห็นแจ่มนั้น เป็นมหาเป็นมหากุศลเป็นสมาธิแล้วตายไม่ตกนรก อยู่กับพระของขวัญที่เห็นแจ่มนั่นแหละ ใจที่อยู่กลางของกลางเอกลางของหยุดก็จะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าไปจะถอย ตายตัวทีเดียวไม่ถอยกลับกัน ตรงนี้ตายตัวไม่ถอยกลับหนักเข้าหนักเข้าพระเนี่ยโตได้แปลงสีได้เป็นพระแก้วใส พอเท่าตัวเรา หรือโตกว่าตัวเรา เราก็เอาใจของเราไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วจะดูตรงหลังขวาพระเจ้ากลางกักแบบเดียวกัน ไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้ว พอหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วแล้วก็อันนี้ถึงความบริสุทธิ์ดูพระแก้วสัมมาอรหัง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 สัมมาแล้วใจก็หยุดตามเดิม มันก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิมกลางของกลางกลางของกลางกลางกลางนิ่ง แล้วแก้วมันก็ใสหนักขึ้นสะอาดหนักขึ้นโตหนักขึ้น จะไปไหนก็พระแก้วนั้นก็ได้อาราธนาพระแก้วไปนรกสี่ร้อยห้าสิบหกขุมไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงจับนรกแล้วจะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างหนึ่งมาด้วยตามความปรารถนา หรือจับมือจับ แขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้จับมือถือแขนด้วยความชอบใจตามความปรารถนาเหมือนมนุษย์เรา แต่ว่า เราจะไป ไปดูพวกเปรตตรวจดูพวกเปรต มีสิบสองตระกูล ไปพูดไปจากันได้ไปถามบุพกรรมที่กระทำดีกับที่กระทำชั่วได้อย่างนี้ได้ บ้านช่องอยู่ที่ไหนถามได้จับมือถือแขนกันพูดได้แบบเดียวกัน เปรตจะไปพวกอสุรกายก็แบบเดียวกันจับมือถือแขนพูดกันได้ไถ่ถามกันได้มีบุพกรรมอะไรกระทำไว้มาเป็น มาดูมาอยู่ในอบายภูมินี้พูดรู้เรื่องกัน จับมือถือแขนกันตามชอบใจ ไปในพวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานมันมีกายข้างนอก แต่กายข้างในน่ะเป็นกายไม่ละเอียดแท้ๆแล้วก็จับมือถือแขนกันพูดได้ จะไปหาไปหาพวกมนุษย์ ตรวจดูพวกมนุษย์มีมากน้อยเท่าไรไปตลอดหมด กายมนุษย์มันก็จับมือถือแขนกันพูดได้กายหยาบกายละเอียดจับได้ทั้งนั้น ก็จะไปในในพวกเทวดาจาตุมราตาติสายานมาดุติติมาลังตีรุณิมิตวะตวตี มีมากน้อยเท่าไรจับมือถือแขนกันพูดได้ ก็จะไปในพวกโลกพรหม ที่หกชั้นก็จับมือถือแขนกันพูดได้ ไปในพวกอรูปพรหมสี่ชั้นมีมากน้อยเท่าไรจับมือถือแขนกันพูดได้ ก็จะไปในพวกไปหาในพระพุทธเจ้าในนิพพานก็เฝ้าในนิพพานก็เฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระเจ้า ถึงพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะพูดอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ทูลอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนตัวออกกับพระองค์ก็ได้ เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น ของนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์อย่างนี้เห็นไหมล่ะ ศักดิ์สิทธิ์นักถ้าใครได้ดังนี้แล้ว คนนั้นก็ตายก่อนตายได้ ก่อนจะตายนั่งตายก็ได้ พูดไปจนกระทั่งดับจิตก็ได้ ตายเพราะก่อนตายสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ เพราะมีธรรมกายเรามีกายของขวัญเรามีกายเรามีกายแก้วเนี่ยสำคัญมาก ถ้าไม่ถึงกันขนาดนั้น เราต้องการจะรวยในชาตินี้จะค้าขายเอาใจสดพระที่พระของขวัญนั่น ขอราธนาพระองค์ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้าหญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ค้า การค้าขายข้าพระพุทธเจ้าขอกว้างขวางเป็นประเทศไทยเล่นประเทศไทยก็ซื้อง่ายเขาคล่องกับเรางาม ดังเห็นจะนิพพาน ลงผังซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามมาเต้นตัวในประเทศไทยเรา ก่อนจะค้าขาย แต่มาอย่างนี้ก็กล่าวไป ขายของขายง่ายขายบายขายสะดวกก็คือน้ำคือท่า อาจจะรับราชการขอราธนาพระองค์ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับราชการ หม่อมฉันผู้รับราชการ หรือรับราชการอยู่แล้วก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้ารับราชการอยู่แล้วหม่อมฉันรับราชการอยู่แล้ว ขอหน้าที่ราชการข้าพระพุทธเจ้าขอราบรื่นเรียบร้อยในวุฒิกติกาถึงใจหลักใหญ่ขอเป็นเยี่ยมชมชอบประกอบข้าพระพุทธเจ้า เป็นข้าราชการทั้งคือเป็นโทเป็นเอกสูงสุดในสายราชการนี้ หน้าที่ราชการชนิดใดก็